What happened to your partner?
Jill and I were pursuing a man named Albert Wesker. Wesker. He was a top official with Umbrella and the leader of our STARS unit. I met him again after the Raccoon City incident on Rockfort Island. Since then, we've been trying to track him down. Then a few years ago, we got a tip from a reliable source, the whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E. Spencer. So we paid him a visit, hoping he'd lead us to Wesker. Wesker!
Let's finish this.
Jill's body was never found and she was presumed dead. The person I saw in that data looked like her. I have to know if she's still alive.
You two were close.
We were partners. What about you? Why'd you join the BSAA?
My parents were involved in an accident caused by a pharmaceutical company when I was young.
Umbrella?
Yes. I only found out later that the accident was to cover up the manufacturing of biological weapons for terrorists. They were using Africa as a test bed for their experiments.
Bioweapons were responsible for the deaths of my parents. And someone has to pay for that.
So you joined the BSAA.
There's only so much one person can do. Even a superhero like you, Chris.
I'm no superhero. But together, we can end this.
Then let's make a stand for our fallen brothers.
Hang on.
เอาล่ะโอเคก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องกันอีกสักครั้งหนึ่งนะตอนนี้ก็กลับมากันแล้วในเกม Resident Evil 5 ใน น่าจะ part ที่ 6 แล้วล่ะ ก็จำไม่ได้นะไม่ได้เล่นมาตั้งหลายวันแล้ว เมื่อกี้นี้ก่อนเข้าฉากก็ได้ดู cutscene ไปบ้างแล้วก็คือ ชื่อว่าเนี่ยสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นกับจิลวาเลนไทน์นั่นเองนะคริสก็เลย เล่ารายละเอียดไปว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เขา จะมาพรากจากกันเนี่ย เขาสองคนน่ะ ไปตามล่า เวสเกอร์นั่นเองก็คือเป็นภารกิจ เขากับจิลเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปจับตัวเวสเกอร์ ที่คฤหาสน์ของสเปนเซอร์นั่นเอง ว่าแต่ตอนนี้เราเก็บของครบหมดยังโอเคเราเก็บหมดละ โอเคจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่คริสเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เขากับจิลอ่ะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างก็ อย่างที่เห็นไปใน cutscene ว่า จิลกับเวสเกอร์นะตกหน้าผาไปทั้งคู่ จนคริสก็คิดมาตลอดเลยว่าจิลอ่ะน่าจะต้องตายไปแล้วล่ะ แต่ว่าพอเขาได้เห็นข้อมูล จากไฟล์ที่จอร์จนำมาให้เนี่ยก็เห็นว่า จิลต้องยังไม่ตายแน่ๆ หลังจากนั้นพอเขาเล่าให้ชิว่าฟังเสร็จเขาก็เลยถามชิว่ากลับไปเลยว่าแล้วทำไมชิว่าถึงได้มาเข้าหน่วย BSAA ชิว่าก็บอกไปว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเคยเป็นนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ถ้าเกิดแบบพี่สรุปให้ตรงนั้นไม่ได้ก็ต้องขออภัยก็คือแบบว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยครอบครัวของชิว่าตกเป็นเหยื่อของอาวุธชีวภาพนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ย ชิว่าก็เลยตัดสินใจมาเข้า BSAA เหมือนกับว่าจะล้างแค้นให้กับครอบครัวนะ โอเค ตรงนี้ที่พี่เดินวนไปวนมาเพราะอะไรรู้ไหมพี่ยังไม่รู้ว่าพี่เก็บของครบหรือยังนะแล้วก็ด่านนี้มีเหรียญให้เก็บประมาณ4เหรียญหรือ5เหรียญเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดถ้าจุดไหนที่พี่เก็บไม่ครบพี่ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่า ไม่อยากไปไล่หา <laughs> บางจุดมันก็หายากนะ โอเคตรงนี้เราจะต้องขับเรือ เร่งได้นี่หว่ากดชิปเพื่อเร่ง เดี๋ยวนะ เราจะไปจุดไหนก่อนดี เอาที่ใกล้ที่สุดแล้วกันเนาะ ใกล้สุดก็น่าจะเป็นหลืบนี่แหละ เข้ายากหน่อย <laughs> โทษทีนะบอท <laughs> ไม่ได้ตั้งใจชนนะ แต่เราจะเอาจุดที่ใกล้ที่สุดนะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา ซิ่ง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 ไอ้จ๊ะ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 โอ้ยเข้ายากเข้ายาก น่าจะต้องเข้าตรงนี้ นี่ตรงนี้ ว้าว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  เฮ้ยสมุนไพร สมุนไพรวัดเก็บ เก็บแต่สวย ถอยได้ไหมวะถอยได้ถอยได้ไปหันทางไหนวะทางนี้ดิไปทางนี้ก็ได้วะหันไปเถอะ กูคงไม่ได้หลงทางใช่ไหม <laughs> โอเค ไปเข้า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 ว้าว ตัวที ไม่ <laughs> ได้ตั้งใจเอ้ยจะหันทางนั้นทำไมเราหันทางนี้ดิ ทางนี้ หันไปไหนล่ะ อ้าวช่างแม่งหันเถอะ เด้ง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 โอเค ไปได้ละ เดี๋ยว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 โอ้โหแม่ง ช่องแคบซะเหลือเกิน อึ๊บอ่ะถึงแล้วไปลง ที่ตัวมีอะไรบ้างวะเนี่ย มีแค่เนี้ยโอเคลูกซองดีกว่า ซองเน้นยิงกระจาย เฮ้ยโอเค ปั๊บ เงินจ๋า ทางนี้ดีกว่า เฮ้ยของ เงียบ ฝันก็เลย เฮ้ยมีสมุนไพรอีกอันเหรอ ทำไมกูเจอแต่ตังวะ <laughs> เอาไหนก่อนดีตรงนี้แล้วกัน อาจารย์ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบไป
All infected.
How could someone do this to them?
กูเห็นกูเห็น กูเห็นไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง เห็น ปึ๊บ เออ ข้างมาแล้วเนี่ย แต่แล้ว นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็นเฮ้ยบอลจะใช้ทนายเยอะเขายัง ทนายยังไม่ได้อัพเป็นนี่เฮ้ย เอาเฮ้ยอะไร วิ่งผ่านหน้าเลย เพื่ออะไรวะ วิ่งรออีกนานไหมจะวิ่งรออีกนานไหม มึงโดดไปไหนล่ะเฮ้ยกูอยู่นี่ แต่ละวะ โอเคกูเจอมึงละ เฮ้ยวิ่งผ่านหน้ากูแล้ว ไอ้พวกนี้ชอบเล่นตลกกับกูเว้ย เก็บ เก็บ หันหลังกลับมา อีกอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะจับใหม่ดิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จับใหม่เฉยๆ เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้เก็บไอ้นี่เลยอะ ชิ้นส่วนอะชิ้นส่วนเปิดประตูอะเฮ้ย เก็บ น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้โอเค นั่นไง ออกมาเลย ไปเก็บ ไม่น่าจะเกิดกันแล้วล่ะมั้งเพราะเราสอยไปหมดแล้วฮึบ ทีนี้ก็วิ่งกลับไปที่เรือ จริงๆอะเหรียญจุดแรกอะพี่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะแต่ว่าพี่ไม่เก็บเนี่ยเพราะว่ามันเก็บยากมันอยู่ตรงเสาอะ ปะ ทางกลับนี่แหละแม่ง แคบ ตรงนี้มันมีแมลงไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ช่างมันเถอะ เออนี่ไง โอเคมันขวาง เราต้องให้บอท
You steer! I'll shoot!
จัดการ ยิง ยิง ยิงอะไรสวย
Slow down! It's hard enough to shoot as it is!
หมดยังหมดยัง เยี่ยม เหยียบไปเลยข้างหน้าข้างหน้ามันดักกันจริงนะแต่เราไม่ต้องสนใจขับชนไปเถอะ ไปยัง ไปยังโอ้ยโอ้ย ไม่รู้ว่ามันโดนตัวเองด้วย โอเค แล้วก็มี RPG ให้เก็บไปบ้างนี่ไงนี่ไงนี่ไง RPG อยู่ตรงนู้น ซิ่งซิ่งซิ่งเขาเรียกว่าซิ่ง ที่จอดมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เออนี่ไง โอเค เก็บ แล้วก็นี่ ของ ในกล่องนี้ก็จะมี RPG ซึ่งเราไม่ต้องเอาหรอกเรามีแล้ว รู้สึกว่าเหรียญจุดแรกอะ ถ้าเรากลับไปจุดเริ่มต้นเรานะเราจะเห็น แต่ว่ามันค่อนข้างอยู่ไกลนะ น่าจะเป็นเสาแบบเสาตรงกลางน้ำนี่แหละมั้งเฮ้ยเราเก็บครบอย่างไรเนี่ย อ๋อครบแล้วเลย ถ้าพี่ไม่ได้ยิงเลยสักจุดหนึ่งก็ไม่ต้องใส่ใจหรอก <laughs> เพราะมันทำให้เสียเวลามากกับการหา ทีนี้เราจะไป จุดไหนดีล่ะ เอาจุดด้านบนนี่ดีวะไม่ใช่ไออันนั้นมันจุดนี่ ไปตรงไปตรงไปตรงหันหน้าเดินทางนี้ดิ เอาเป็นช่องนั้นละกัน เฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน น่าจะเป็นเฮ้ยอะไรวะนั่น ปอดเก็บดิเก็บดิคืออะไรวะแมลงเหรอ สวยแมลงจริงด้วย ตรงนี้มันตันไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นเราเอา ทางที่เราจะไปต่อมันน่าจะเป็นทางนี้นะ ไอ้ ทางนู้น นี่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  ว้าว จุดพีคซะด้วย ไปยังเขาให้ ไปยังเขาให้ อย่าง นี่เนี่ย เฮ้ยเพชรเราเก็บหมดแล้วใช่ไหม นี่เนี่ย เก็บ แล้วก็บ้านหลังนี้ มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย มีเงิน <laughs> เยี่ยมไปเลย เฮ้ย นั่น ฮ่าฮ่านึกแล้วมันต้องมี เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปั๊บ โอ้โห ไม่เอาหรอกกระสุนปืนพกเราไม่ได้ใช้เอ้ยมันดรอปไข่เหรอ โอ้ขอบคุณมากไก่ นี่เนี่ยอ๋อคืออะไรมองไม่เห็น <laughs> ผ้ามันบังโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร งั้นก็เข้าข้างในเลยก็แล้วกัน ไล่เก็บของไล่เก็บของมีเพชรไหมวะ
I see something up there. Give me a hand.
เออรู้แล้ว เดี๋ยวกูส่งมันขึ้นไป มันจะมีอันนึงที่เป็น กับดักกับเอ้ยไม่ใช่เป็นไอเทมแล้วก็ไอ้นี่ไอเดี๋ยวอันนี้มีเพชรป่าวะไม่มีงั้นกูลองอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้นะ ว่าจะเป็นเพชรหรือเป็นชิ้นส่วนเปิดออกมาเรียบร้อยแม่งเอ้ย เดี๋ยวค่อยเก็บจัดการก่อน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน แม่งเอ้ย ไม่แน่ ไหนวะ บอท ขึ้นไปเร็ว ไปเก็บเพชรในตู้ด่วนเออสวยโดดลงมา ไอ้เหี้ยด้านข้างกูอะ ข้างขาอะไรเต็มหน้ากู
Reload!
มันไม่ตายไงวะ ลูกซองมันไม่ค่อยแรงเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะ โอเค โอเค นี่ไงนี่ไง สวยงาม ไม่ต้องวิ่งกลับไปหรอกเพราะว่าเราเก็บครบหมดแล้วไปเลยดีกว่า น่าจะเหลืออีกชิ้นเดียว เดี๋ยวต้องไปบวกกับไอ้เคดีกว่า <laughs> ไม่ใช่บวกกับไอ้เคหรอกเราต้องไปวิ่งหนีไอ้เค เอ๊ะ เหมือนเราจะเห็นอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยนั่นน่ะ รู้สึกว่าไอ้เคมันน่าจะต้องผ่านทางนี้ นี่ผ่านหัวเรือทางนี้ พุ่งออกไปตรงนี้ เดี๋ยวชะลอหน่อยดิ น่าจะเป็นทางเข้าตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวได้จะได้ ประเด็นคือไอ้เคเนี่ยถ้ามันโผล่มาจริงๆอะ อะไรวะใครจริงๆนะมาวะ ช่างแม่งเถอะ เราวิ่งอ้อมดีกว่าเนาะอ้อมทาง นี้
Looks like we have to go this way.
จึ๊บมาแล้วไอ้เค ไม่รู้ว่าแม่งดักอยู่ตรงไหนบ้างเปล่านะ ลูกซองนัดเดียวแม่งจะกระเด็นหรือเปล่าเอ้ยจะสตันหรือเปล่าไม่รู้ ดูก่อน เฮ้ยอะไรวะ เก็บแป๊บนึง ปกติเล่นก็ไม่เคยโดนมันแดกหรอก มันอยู่ตรงไหนวะ อุ้ย เสียงมาโคตร โคตรใกล้เลย ไหนวะ อุ้ยเชี่ยแม่งนัดเดียวแม่งไม่ไปด้วยนะ ปกติแม่งนัดเดียวก็ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งนัดเดียวไม่ไปว่ะสงสัยต้องแมกนัม เดี๋ยว อย่าเพิ่งก็ได้เพราะว่า ยังไงตอนนี้มันก็ยังไม่เจอ เพราะเราขึ้นมาแล้วไง โอ้โหย ต้อนรับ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 โอเค ต้อนรับอีก เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ อะไรเอ้ยไข่ โอ้โหแม่งไผ่เยอะเฮ้ยเขียว แหลมแมวอ๋อ ได้เหมือนกันด้วยฮ่า เมื่อกี้ผสมผิด รู้สึกว่าจิ๊กซอว์มันไม่ใช่จิ๊กซอว์ ชิ้นส่วน น่าจะอยู่ตรงนี้ อะไรอีกล่ะ อะไรอีกล่ะ เจออะไรล่ะมึง <laughs> เจอละเจอ เฮ้ยจะ ไม่ดรอปอะไรให้ตูด้วย รักกูจังเลย โอเคกูถือแมกนัมรอแล้วแต่เมื่อกี้เราเก็บเพชรไปแล้วนี่เนาะถ้าเจอจริงๆเอ้ยแต่มันดักหน้าเรานี่หว่า ทางลงทางลงโอเคทางลงตรงนี้เฮ้ย เดี๋ยว ไม่โผล่หน้าเหรอ ไม่โผล่หน้าแล้วกูวิ่งอ้อมไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่โผล่ เราหาวิธีวิ่งกลับอีกทางหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าใช้วิ่งอ้อมเราจะหาจังหวะไอ้นี่ได้ดีกว่าเนาะ อย่ามาดักหน้ากูก็แล้วกันนะกูเกลียดแค่ตรงนี้แหละ แม่งมันจะมีด้วยนะห่าเมื่อกี้ อ๋อไม่ใช่ไว้ปลา อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนั้นป่ะน่ะปุ๊บปุ๊บอ๋อไม่ใช่ปลา ไม่แปลกเว้ย ปกติแม่งกว่ากูจะกลับได้แต่ละที <laughs> เจอแม่งอย่างเยอะเลย รอบด้านเลย ทางนี้แล้วก็ไปตรงนี้ จะเจออะไรดักหน้าโอ้โห ไปผิดทางผิดทางผิดทางทางนี้นี่นี่ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว จอดเลยจ้า ปึ๊บ รู้สึกว่า เหรียญมันน่าจะอยู่ประมาณเสาไหนสักเสานึงนี่แหละลองเช็คแป๊บนึงนะ เสานี้ไม่ใช่ เสานี้ก็ไม่ใช่งั้นเสาเนี้ย เสานี้ก็ไม่มี แล้วมันเสาไหนอะเสานู้นเหรอเออช่างมันเถอะเสียเวลาไปเถอะ <laughs> ไป อ๋ออันนี้มันจุดผ่านมันต้องกลับไปจุดเริ่มต้นที่เรามาตอนแรกช่างมันเถอะมันเสียเวลาไปเลยดีกว่า <laughs> ฟับ ประตูเปิดแล้วไปเถอะ <coughs> แล้วหนึ่งแจกไข่ก่อน อย่าง แล้วก็ตรงนี้มันมีแน่นอนยิงง่าย <laughs> เล่นมาตั้งนานไม่เพิ่งได้ยิงแค่เหรียญเดียวอะและอีก3เหรียญนั่นคือไม่ได้ยิงเลยอะ เฮ้ย ว้าว โอ้ยังไม่โดน <laughs> เพิ่งจะมาสังเกต แมกนัมไปเลยดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวมีปืนลูกโม่ให้เก็บ เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะแต่สำหรับเราเราไม่ต้องเก็บหรอกแต่คนอื่นที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆก็แนะนำให้เก็บนะ เรามาดูเก็บของสักหน่อยก็ยังดี กระสุนสไน กระสุนสไนมันเต็มแล้วไม่ใช่หรอวะ โอเคหลังเหมือนเท่าที่ดูมันไม่น่าจะมีอะไรที่พอจะให้เก็บ ไอ้นี้ได้เท่าไหร่นะ อยากได้อย่างเดียวก็คือเพชรอะเรา เขียวอันแล้วก็แดงอันแล้วก็ผสมซะเลย ทีนี้ มันจะมีเพชรอะไรให้เก็บบ้างปะวะแถวๆเนี้ย โอ้ยห่าสมุนไพรมันเยอะแล้วกัน เก็บ อึ๊บ บอทขึ้นมาก่อน กูจะเตะไอ้นี่ลงไป นี่เนี่ย เอาเตะผิดอัน มึงโดดลงไปแล้วโดนไฟเผาเลยนะมึง เห็นไหมวะเอามาแล้วเว้ยเฮ้ยโอเค คืน เพื่อ <laughs> ไปเถอะ มันไม่มีตัวอะไรดักเราเลยจริงเหรอ มีตัวนึงนะ มาแล้วมั้งนะได้ยินเสียงอยู่ จ๊ะเอ๋ เช็คสถานการณ์หน่อยสิ
Nice shot!
โอ้โหแตก เฮ้ยตรงนู้น เอาเฮ้ย เฮ้ย แอบกูเหรอ ไหนวะ อ๋อไม่อยู่ตรงนี้ โอ้โห เป็นไพ่อีกแล้วที่เต็มแล้วเพื่อนเอ้ย ไม่เหลือที่แล้วเนี่ยข้างในเนี้ยมันจะมี แมกนัมอยู่ แมกนัมเหมือนลูกโม่เนี่ยแหละน่าจะเป็นลูกโม่ไม่ใช่แมกนัมหรอก แมกนัมมันอีกด่านหนึ่ง กูขอแล้วกัน
You're taking the crank? Okay, I'll head for the bridge.
เงียบ ถ้าเรากด F บอทก็จะร่วงลงเหวทันที <laughs> ไม่ต้องยืนมองแล้วกูไม่ปล่อยหรอก <laughs> เออ เนี่ยปล่อยได้แล้ว แหมมีการชะเง้อขึ้นไปมองกูจะปล่อยไหม มันก็ปล่อยได้แหละจริงๆอะ แต่เราแค่ไม่อยากปล่อยนะเนี่ยมันเสียเวลานะ กลัวคลิปมันจะยาวเกิน Thank you ไม่เหลือที่ให้เก็บเลยแล้วอะ แต่ลงมาเก็บเงินสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ มันมีเงินให้เก็บอะ โอ้โหเนี่ยนะเงิน ไม่ใช่แน่เนี่ยมันกระสุน เฮ้ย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 เดี๋ยว กูนึกอยู่แล้ว กูนึกอยู่แล้ว โอ้ยไข่เยอะมานี่เก็บเอง อ่ะแล้วมันไม่มีเงินให้เก็บบ้างเหรอวะแถวนี้ ต้องมีสิถ้ากูจะไม่ผิดอะ หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ เออสงสัยอยู่ข้างบนละมั้ง วิ่งติดอีก เนี่ยอยู่ข้างบน นี่ แล้วก็สมุนไพรมันเก็บไม่ได้แล้วว่าที่มันเต็มอ่ะ เก็บตังค์แทนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ เยี่ยม เข้าไปเก็บของข้างใน หน้ากากทอง หน้ากากเป็นรูปยิ้มด้วยนะ น่ารัก โดด มีอะไรให้กูเก็บได้ไหมตรงนี้ มีแค่นี้เหรอ แค่นี้กูก็เอา ไปเก็บดิ เก็บ นั่งกระเช้าไป โอเค จบ chapter เรียบร้อย ก็ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่ตอนที่เปิดคลิป อ๋อ โอเค รู้แล้วคืออะไร ตอนนี้เราสามารถเล่นระดับ Professional ได้แล้วนั่นเอง ก็ เนื้อหาก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่ตอนที่สรุปไปก่อนเปิดคลิปนั่นแหละนะ ว่า เขาก็เล่า เกี่ยวกับเรื่องคู่หูของเขา แล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม เราก็ยังต้องทำภารกิจต่อไปเรื่อยๆ ยังไงก็ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป แล้วเดี๋ยว EP ต่อๆไปจะมาอัพลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็รอติดตามรับชม ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ พี่ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว ก็ สำหรับ EP ที่ 6 ในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมใน EP ต่อๆไป ว่า มันจะเป็นยังไงกันต่อ นะ ก็ถ้าเกิด EP ที่ 7 ใครอยากให้พี่เปลี่ยนทำเป็นระดับ Professional ก็ขอมาได้เลย คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าอยากให้ทำ แต่ถ้าไม่คอมเมนต์ก็ไม่ทำนะ คอมเมนต์มา ใครคอมเมนต์แบบอยากให้ทำระดับโปร คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะจัดให้ระดับ Professional ตอนนี้ก็ปลดล็อกแล้ว ยังไงวันนี้ ขอลาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำ EP ต่อไปให้ดูกัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย